IMF กล่าวเชิญประเทศให้หลีกเลี่ยงการใช้รีดภาษีแบบทรัมป์ซึ่งเป็นการเตือนให้ประเทศต่างๆ ต้องระมัดระวังในการตั้งกำแพงภาษีต่อประเทศอื่นๆ หากไม่ก็จะส่งผลให้ราคาสินค้าในประเทศเพิ่มขึ้นทำให้เกิดปัญหาการค้าและการค้าปะทุขึ้นอีกด้วย เมื่อวันพฤหัสบดี 16 ตุลาคม กรรมการจัดการของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ผ่านการสื่อข่าวถึงความเห็นว่าการใช้มาตรการภาษีศุลกากรเป็นเครื่องมือที่ประเทศใหญ่ในโลกใช้เพื่อดำเนินความสัมพันธ์กับพันธมิตรทั้งหมดนี้เป็นที่ขอบคุณสำหรับการใช้มาตรการภาษีศุลกากร เช่นการใช้มาตรการภาษีศุลกากรไม่เป็นผลดีเพียงแค่เมื่อประเทศนั้นจะมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่มาก และเป็นประเทศปิดการตั้งกำแพงภาษีต่อประเทศอื่นๆ จะส่งผลให้ราคาสินค้าในประเทศเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดจากการค้าและการค้าปะทุขึ้นอีกด้วย กรรมการจัดการของ IMF ยังระบุว่าการใช้มาตรการภาษีศุลกากร ไม่ใช่การที่ดีเลย ที่เหมาะสมที่สุดคือการใช้มาตรการภาษีศุลกากร เพื่อดำเนินความสัมพันธ์กับพันธมิตร ซึ่งเป็นความเห็นของสหรัฐอเมริกาและจีน ซึ่งกำลังทำสงครามการค้ากันอยู่ในขณะนี้ทำให้เกิดความเห็นที่การใช้มาตรการภาษีศุลกากร ไม่ใช่การที่ดีเลย